ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถุงขยะไม่พอณปัจจุบันผ่านไปแล้วจนมีผู้ว่าคนใหม่แล้วปัญหาถุงดำไม่พอก็ยังมีอยู่
ทีก็ซื้อจ้ะ
ถุงปุ๋ยอ๋อบางทีเราก็ต้องซื้อแล้วซื้อเนี่ยใช้สตังค์ใครซื้อ
ตัวเองจ้ะ
ใช้สตังค์ตัวเองซื้อคุณชัชชาติได้ยินไหมครับโธ่ เพื่อให้งานของน้องๆเนี่ยเป็นไปโดยไม่บกพร่องบางทีต้องมีควักสตังค์ตัวเอง
จ้ะ จ้ะ
ไปซื้อ
ก็ขอรถขยะค่ะรถขยะว่าซื้อให้อะ
อีกทีนะพูดชัดๆสิจ๊ะ เช้าวันจันทร์หกมิถุนาหกห้า มาเจอกับสามพนักงานทำความสะอาด กวาดถนนในซอย เสนานิคมหนึ่ง ตรงนี้คือโรงเรียนทับทองนะเป็นโรงเรียนอนุบาล น้องๆทั้งสามเป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างหรือเป็นลูกจ้างประจำครับ
เป็นลูกจ้างประจำ
จ้างลูกจ้างชั่วคราวค่ะ
อ้าวคนขวานี่เป็นลูกจ้างประจำคนกลางล่ะคะ
ชั่วคราวค่ะ
ชั่วคราวแล้วก็ซ้ายมือก็ชั่วคราวงานเป็นไงบ้างหนักไหม
ก็แล้วแต่ช่วงอะจ้ะ
แล้วแต่ช่วง
จ้ะ
โอเค
ถ้ามีงานก็ หนักหน่อย
ต้องตื่นกี่โมง
อย่างที่หนูตีสี่ค่ะ
โอ้โหหนูคนซ้ายมือนี่ตีสี่
หนักกว่านู่นตีสอง
คนนี้ตีสองตื่นเช้ากว่าผู้ว่าอีกโอ้โห
<laughs>
ทำไมต้องตื่นเช้าครับเพราะอะไรสัมภาษณ์หน่อย
เออดูหน้างานนะเพราะว่าพื้นที่มันรกอะจ้ะ
พื้นที่เรามันรก ก็ต้องรีบมาหน่อย
เอาบ้านอยู่ไหนที่ตื่นตีสองนี่บ้านอยู่ไหน
อยู่เสนา
อยู่ในซอยสินะ
แล้วแล้วพื้นที่มันรกนี่ไปที่ไหน ก็ก็เสนาเหมือนกัน
จากไกล เสนากว่าอยู่แถวนี้อะจ้ะ
ใบไม้มันหล่นเยอะค่ะต้องรีบมาแต่เช้า
โอ้ อ๋อต้องรีบมาแต่ถึงแม้จะที่อยู่กับที่ทำงานอยู่ไม่ไกลกันก็ต้องมาแต่เช้า
เพราะว่าพื้นที่แบบ
โอ้โห
พื้นที่แบบว่าหนึ่งพื้นที่มันรกสองแล้วก็รถด้วยรถด้วยค่ะเพราะว่ารถ
พื้นที่รกแล้วก็สองรถเยอะคือถ้าเกิดมาหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านี่รถมันจะเยอะทำงานไม่ได้เข้าใจแล้ว
ไม่ได้จ้ะไม่ได้เลยจ้ะ
เองด้วย
งานเริ่มตั้งแต่กี่โมงเอาหนูคนขวาก่อน
ออกมาจากบ้าน ยังไม่ตีสามดีจ้ะ
อ่าออกออกมาจากบ้านยังไม่ตีสามดีคนกลางล่ะคะ
ตีสี่ครึ่งอะ
ตีสี่ครึ่งคนซ้ายล่ะคะ
ตีสี่ครึ่งกับตีห้าค่ะ
โอเคแล้วเลิกงานกี่โมง
ก็
บ่ายจ้ะ
ประมาณบ่ายกี่โมง
บ่ายโมงจ้ะ
บ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมงโอเคเอาเป็นกะนะโอเคบ่ายโมงแล้วเราก็กลับบ้านกันโอเค
จ้ะ
แล้วการเดินทางมาที่ทำงานเนี่ยใช้อะไรมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเนี่ยที่เห็นเนี่ยมอเตอร์ไซค์นะโอเค
มอไซค์จ้ะ
วันนี้มารอเก็บกองเก็บขยะ
เก็บ
วันนี้มารอเก็บกองขยะ
ที่พัฒนาไว้แล้วถุงขยะ
อ่า
พัฒนาไว้
คราวที่แล้วที่พี่ฮาร์ดมาสัมภาษณ์เนี่ย ถุงขยะหมดตอนนี้ปัญหานั้นยังมีอยู่ไหมถุงขยะไม่พอ
มีค่ะ
ยังมีอยู่นะ โอเคคือผมได้เคยสัมภาษณ์น้องๆกวาดถนนเนี่ยเมื่อโอก็หลายเดือนมาละนะผมจำไม่ได้ อ่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถุงขยะถุงดำไม่พอ
จ้ะ
ทาง เจ แอนด์ ที Carrier เนี่ยเขา
ให้ถุงปุ๋ยไป
เขาให้ถุงปุ๋ยมาให้เราก็เลยใช้ถุงปุ๋ยเนี่ยใส่ขยะแทน
จ้ะ จ้ะ
ณปัจจุบันผ่านไปแล้วจนมีผู้ว่าคนใหม่แล้วปัญหาถุงดำไม่พอก็ยังมีอยู่
ทีก็ซื้อจ้ะ
ถุงปุ๋ยอ๋อบางทีเราก็ต้องซื้อแล้วซื้อเนี่ยใช้สตังค์ใครซื้อ
ตัวเองจ้ะ
ใช้สตังค์ตัวเองซื้อคุณชัชชาติได้ยินไหมครับโธ่ เพื่อให้งานของน้องๆเนี่ยเป็นไปโดยไม่บกพร่องบางทีต้องมีควักสตังค์ตัวเอง
จ้ะ จ้ะ
ไปซื้อ
ก็ขอรถขยะค่ะรถ ขยะเขาเทไม่ให้อ่ะ
อีกทีนะพูดชัดๆสิจ๊ะ
ขอรถขยะเขาด้วยค่ะ
ให้เขาเท
ถุงดำอะค่ะ
เขาโยนไว้ให้จ้ะ
หมายถึงอะไรขอรถขยะไม่เข้าใจ
ที่รีไซเคิล
ขอ
ถุงดำ
นะคะ
ถุงดำอะค่ะ
มาจ้ะ
รีไซเคิลนะคะที่ชาวบ้านเขาใส่มาทิ้งแล้วเราก็มาเทใส่รถแล้วก็ให้เขาโยนลงมาให้เราใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาทิ้งไปแล้วอะ
อ๋อบางทีเราก็ต้องขอถุงดำจากรถขยะที่เขา ที่เขาเทแล้วถุงขยะมันว่างๆแทนที่เขาจะเอาไปทิ้ง
จ้ะ จ้ะ
เราก็ขอเข้ามาว่าขอเรามาใช้ต่อโท
ใช้ต่อ
โอ้
บางวันมาไม่ทันรถขยะเขาก็ไม่ได้ทิ้งไว้ให้อะบอกบอกบอกเขาด้วยขอโบนัสคืน
เอา เอาอย่างนี้ ขอโบนัสอะไรนะ
ขอโบนัสของหนูคืน
ขอโบนัสของหนูคืนอธิบายหน่อย ถ้าขอคืนแสดงว่าเขายึดโบนัสเราไปเหรอไหนเอาเอาหนูหนูเข้ามาใกล้ๆมานี่มานี่มานี่
ได้ สองปีแล้วโบนัสหายอะ
หนูหนูทำงานหนูเป็นลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างชั่วคราว
ประจำค่ะ
เป็นลูกจ้างประจำทำมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบปีโถเป็นลูกจ้างประจำมายี่สิบปีสองปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้โบนัส
ไม่ได้โบนัส
ก่อนหน้านี้เคยได้
ได้ทุกปี
ได้ทุกปีมาสองปีหลังเนี่ยไม่ได้
หายไปจากโควิดเลย
หายไปพร้อมกับโควิด
ใช่
ฉะนั้นขอโบนัสของหนูคืนนี่ไง
ขอโบนัสคืน แล้วหนักโบนัสเพราะโควิดก็จะหายไปแล้ว
ตอนนี้โควิดหายไปแล้วฉะนั้นโบนัสของหนูควรจะกลับคืนมาแล้วที่
ได้คืน ขวัญกำลังใจ
ที่หายไปสองปีถ้าได้คืนถ้าได้ด้วยก็ยิ่งดี
ใช่
โธ่
ผมความหวังก็สร้างหนี้รออ่ะรอโบนัสอ่ะ
โอ้ เอางี้ ถ้าเป็นไปได้นะพี่ฮาร์ดอยากจะ
แนะนำ
นัดพบเนี่ยพวกหนูเนี่ยให้เจอกับผู้ว่าสักวันหนึ่ง
อยากเจออยาก
ดีค่ะ
ได้จ้าได้
เจออยากเจอเมื่อวานไป
นะ
อยากเจอ
รอเจอไม่มา
เมื่อวานไปรอเจอที่ไหนคะ
ประชานิเวศ
ประชานิเวศบึง
ประชานิเวศ
ประชานิเวศไม่มาโถได้ข่าวว่าว่าใช่ไหมว่าว่าผู้ว่าจะมาประชานิเวศเมื่อวานท่านไปบางบัว ท่านไม่ได้ไปเท่าที่พี่ฮัททราบนะท่านไม่ได้ไปประชานิเวศเท่าที่พี่ฮัททราบ
เจออยู่บางบัวหนูก็เจอด้วย
อ่า
ก็เจอพี่ฮาร์ดด้วยเมื่อวาน
อยากไปกอดท่านสักที
อ่าอยากไปกอดท่านสักทีโถ
อุตส่าห์ลงผิดเลือกเบอร์แปดเลย
<laughs> ไม่ผิดหรอกหนูถูกเลือกถูกแล้วเลือกเบอร์แปดอะถูกแล้วเอาอย่างนี้
เอายังไง
คุณคุณชัชชาติเพิ่งจะได้เป็นผู้ว่ามาไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำมั้ง
ยัง
นะท่านก็มีงานเยอะ
บอกท่านอย่าลืมพวกหนูแค่นี้พอ
อ่าโอเค
เพราะท่านสองเขตเลือกท่านหมด
อ่าโอเคท่านอย่าลืมพวกหนูนะหนูหนูเอา
อยากได้บ้านอยากได้บ้านมั่นคงขึ้นมั่งอ่ะ
ความหวังความหวัง
อยากได้บ้านมั่นคง
จ้ะตรงคลองลาดพร้าวอ่ะจ้ะ
ตรงอ๋อใช่บ้านที่สร้างอยู่ริมคลองเนี่ย
จ้ะ
เขามีการเรโนเวทมีการสร้างใหม่สวยแข็งแรง
จ้ะ
เอาเขาเรียกว่าบ้านมั่นคง
จ้ะแต่ยังไม่ขึ้นสักทีจ้ะ
อ่าที่ ยังไม่ขึ้นสักทีตรงคลองลาดพร้าวนะ
อยากได้ขึ้นอ่ะอยู่ริมคลองพอฝนตกน้ำท่วมท่วมหมดเลยจ้ะ
อ่าโอ้พออยู่ริมคลองฝนตกน้ำท่วมลำบากมาก
จ้ะ
นะอยากได้บ้านมั่นคงโอเค
วันนั้นผู้ว่าที่ว่าได้ได้ได้ตำแหน่งได้แล้วท่านยังไปที่คลองลาดพร้าว
อ่า
ยังเห็นท่าน
อ่าได้ได้เห็นคุณชัชชาติที่คลองลาดพร้าวเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนนะโอเคขอทราบชื่อเล่นหนูชื่ออะไร
จ้ะ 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 ชื่อเล่นชื่อเล็กจ้ะ
น้องเล็กนะ
ติ๋มค่ะ
น้องติ๋ม
มุ้ยค่ะ
มุ้ย
ค่ะ
แล้วแล้วได้อะไรก็โดนอะไรบ้าง หรือก็โดนอะไรบ้าง
ไม่แค่เห็นนี่เขาก็รู้แล้ว
ดา
ชื่ออะไรคะ
น้องดาค่ะ
น้องดาโอเคนะสี่สาวเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากจะพบท่านผู้ว่า
จ้ะ
นะก็อย่างน้อยได้ไปสัมผัสตัวได้กอด
จ้ะ
ได้
สายหัวหน้าปูเขาได้กอดกันแล้วอ่ะ
รัชดาก็ได้กอดกันแล้วอ่ะนานยังไม่ได้กอดเลย
โอเค อ้าว รายงานมาจากซอยเสนานิคมหนึ่งแยกแปด
จ้ะ
นะเขตจตุจักรนะครับเช้าวันจันทร์ที่หกมิถุนาสองห้าหกห้าขอบคุณมากสาวๆบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ